สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล2/1 ในวันนี้เจอกับคุณครูเมย์นะคะ ซึ่งเรายังอยู่กันในหน่วยฤดูหนาวนะคะเด็กๆ สาระสำคัญของวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในฤดูหนาว พืชผักผลไม้ในฤดูหนาวค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆรู้ไหมนอกจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาลแล้ว ยังมีต้นไม้ดอกไม้ ผักผลไม้บางชนิดนะคะ ที่ยังเจริญเติบโตได้ดี และออกผลผลิตในฤดูหนาวอีกด้วยค่ะ เด็กๆมาดูผลไม้ที่เราพบกันในฤดูหนาวนะคะว่ามีอะไรบ้าง เช่น สตรอเบอรี่ ส้ม สับปะรด องุ่น มังคุด กล้วย มะละกอ และผักที่เราพบกันในฤดูหนาวก็มักจะเห็นบรอกโคลี กวางตุ้ง ดอกกระหล่ำ ผักกาดหอม ผักสลัด แล้วก็ผักใบเขียวอีกต่างๆ มากมายเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็ควรจะเลือกรับประทานอาหารที่ออกตามฤดูกาลนะคะ เนื่องจากหาได้ง่าย และยังมีราคาถูกด้วยค่ะ และเด็กๆก็จะต้องรับประทานผักผลไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าในผักผลไม้มีทั้งวิตามิน และเกลือแร่ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายเด็กๆนั่นเองค่ะ และก่อนจะจากกันนะคะ คุณครูเมย์มีเกมการศึกษาในหน่วยฤดูหนาวมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปเล่นพร้อมๆกันเลยนะคะ
เกมการศึกษา หน่วย ฤดูหนาว คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ มีเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ เกมตามหาสภาพอากาศฤดูหนาว ให้เด็กๆช่วยกันตามหานะคะ ว่าสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวเป็นเหมือนภาพไหนค่ะ หมายเลข 1ใช่ไหมคะเด็กๆ หรือจะเป็นหมายเลข2คะ เอ หรือจะเป็นหมายเลข3นะ เด็กๆได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ สภาพอากาศในช่วงฤดูหนาว ก็คือหมายเลข 2นั่นเองค่ะ สภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวก็จะมีลมแรง อุณหภูมิก็จะลดลงทำให้เด็กๆรู้สึกหนาวกันค่ะ เกมแต่งกายในฤดูหนาว ในช่วงฤดูหนาวอากาศก็จะหนาวเย็นใช่ไหมคะ เด็กๆควรแต่งกายแบบไหนจึงจะเหมาะสมคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละหมายเลขกันเลยนะคะ แต่งเหมือนหมายเลข1ใช่ไหมคะเด็กๆ หรือแต่งเหมือนหมายเลข2คะ หรือจะแต่งเหมือนหมายเลข3เราควรแต่งแบบไหนดีคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ การแต่งกายที่เหมาะสมในช่วงฤดูหนาวก็คือหมายเลข 3 เราควรสวมเสื้อผ้าหนาๆ กางเกงขายาว เสื้อแขนยาว มีหมวก มีถุงมือผ้าพันคอนะคะ ร่างกายของเราจะได้อบอุ่นค่ะ เด็กๆตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เกมตามหาเงา ให้เด็กๆช่วยกันตามหาเงาของผ้าพันคอสีเขียวผืนนี้นะคะ ว่าอยู่หมายเลขไหน หมายเลข1ใช่ไหมคะเด็กๆ หรืออยู่หมายเลข2คะ หรือจะเป็นหมายเลข3นะ เด็กๆได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เงาของผ้าพันคอผืนนี้อยู่หมายเลข3นั่นเอง เกมเรียงลำดับขนาด มีหมวกไหมพรมสีฟ้า สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียว ให้เด็กๆนำมาเรียงลำดับขนาดใหม่นะคะ จากขนาดที่เล็กที่สุดไปหาขนาดที่ใหญ่ที่สุดค่ะ หมายเลขที่1 ขนาดที่เล็กที่สุดคือหมวกสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ขนาดที่เล็กที่สุดคือหมวกสีเหลือง ลำดับที่2ล่ะคะ ขนาดไหนนะสีไหนเอ่ย ก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ ลำดับที่3ล่ะคะ สีฟ้าหรือสีแดงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ลำดับที่3ก็คือหมวกสีฟ้า และลำดับที่4 ลำดับที่ใหญ่ที่สุด ขนาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือสีแดง เกมตามหาภาพที่หายไป ให้เด็กๆช่วยกันหานะคะ ว่าส่วนของภาพที่หายไปอยู่หมายเลขไหนค่ะ หมายเลข1ใช่ไหมคะ หรืออยู่หมายเลข2นะ หรือจะเป็นหมายเลข3คะเด็กๆ ภาพที่หายไปอยู่หมายเลขไหนคะ ได้คำตอบกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยแล้วนะ ภาพที่หายไปก็คือ ภาพหมายเลข3นั่นเองค่ะ เกมจับคู่ภาพกับตัวเลข ให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนผลไม้ และจับคู่กับตัวเลขให้สัมพันธ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ภาพแตงโม นับ 1 2 3 เลข 3 อยู่ในดาวสีอะไรคะเด็กๆ หาเจอกันไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เลข 3 อยู่ในดาวสีส้ม จับคู่กันเลยนะคะ ต่อไปเป็นผลไม้สตรอเบอรี่ นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 เลข 2 อยู่ในดาวสีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ในดาวสีน้ำเงิน จับคู่กันเลยค่ะ และผลไม้สุดท้ายก็คือสับปะรดใช่ไหมคะ นับพร้อมกันค่ะ ได้ 1 ก็จับคู่กับหมายเลข 1 ก็คือดาวสีเขียวนั่นเอง
ชมคลิปวิดีโอจบแล้วต่อมาเป็นใบงานนะคะ วันนี้ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพให้สัมพันธ์กัน และระบายสีภาพให้สวยงามเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วส่งรูปสวยๆ มาให้คุณครูเมย์รับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเมย์ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ